วันนี้พ่อผมจะมากินซูชิกับวาซาบินะครับ ดูวาซาบิ โอ้เยอะมากเลย เนี่ย ซูชิ ซูชิมาใส่วาซาบิ พร้อมกินเลย ดูหน้าพ่อ <laughs> เอาอีกคำหนึ่ง หวาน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  <laughs>
เชื่อดูนะ
อร่อย เป็นไงบ้าง อร่อย โอเคไปละ